สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่กับเกม Dokkan อีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้เรามาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นกันบ้างนะครับซึ่งตัวละครที่ผมอยากจะเอามาลองทดลองใช้ดูวันนี้นะฮะก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ Super Saiyan God Super Saiyan Evolve Vegeta นั่นเองนะครับตัวฉลอง 6 ปีนะครับที่เพิ่งได้รับ EZA ไปนะฮะซึ่งวันนี้นะครับผมมากับทีมซูเปอร์ฮีโร่ของ Beast Gohan นั่นเองนะครับไปลุยกันเลยดีกว่า เอาละครับ rotation ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะเพราะว่าตัวที่ลิงก์ดีมากๆกับตัวเบจิต้าตัวนี้นะครับก็คือ UI Goku นั่นเองนะครับที่แชร์ลิงก์กันถึงเท่าไหร่เนี่ย5ลิงก์ไปเลยนะครับ ก็ ตัวเบจิต้านี่นะครับตัวที่เป็นตัวที่เรียกได้ว่าผม ส่วนตัวผมจัดอันดับนะ น่าจะอยู่ top 3 แน่นอนนะครับโอเคเราเก็บ ตรงนี้นะครับได้ไปเลยเต็ม24นะครับซึ่งข้อดีเนี่ยของตัวละครอย่างเบจิต้าเนี่ยครับ ก็คือเป็นตัวที่อึดมากๆนะฮะเราเอาเขาไปใส่สล็อต1ได้เลยนะฮะไม่ต้องกลัวว่าจะรับซูเปอร์หรือรับอะไรไม่ได้แน่นอนนะฮะเป็นตัวที่อึดมากๆนะครับนี่ไงเห็นไหมดูโดน damage นะครับ9 <laughs> แล้วก็เมื่อเราเก็บคีครบ24นะครับก็จะทำให้ตัวละครนี้นะครับคี 100% ด้วยนะฮะคล้ายๆกับตัว LR ไคโอเคนกับบูเบจิต้าก่อนหน้านี้นะครับ ก็เรียกได้ว่า EZA ของ ฉลอง 9 ปีเนี่ยถือว่าแต่ละตัวนี่คือโกงทั้งนั้นนะครับ นี่นะฮะคิไปตลอดนะครับโอ้โหดู damage อ่ะโดนซูเปอร์ไหนมาดูกันว่าโดนเท่าไหร่นะครับ จะเป็น อยู่ที่ 78 <laughs> ร่าง Ultimate โกฮังเมื่อกี้นี่คือจริงๆแล้วซูเปอร์1,000,000นะครับ damage นะโอ้โหเหลือแค่นั้น นี่ฮะUI โกคูเราก็เก็บคีครบ24เหมือนกันก็จะคี 100% เช่นกันนะครับตัวนี้ แต่ส่วนมากนะผมมองว่า คือเบจิต้าเนี่ยจะเอาไปใช้ได้หลาย content กว่านะครับเพราะเนื่องจากเป็นตัวละครที่มันลด damage นะครับ เรียกว่า ทุกวันนี้นะครับของ ตอนฉลอง 9 ปีเนี่ยมันมีอีเวนท์ที่มันเริ่มมีบอสที่มัน cancel dodge ออกมาเยอะนะครับดังนั้นตัวละครที่มันต้องพึ่งพาการหลบอย่าง UI Goku เนี่ยอาจจะยังเป็นปัญหาอยู่ได้นะครับเพราะว่า นั่นแหละถ้าหลบไม่ได้ก็เป็นเรื่องเลยนะครับผมแต่ว่าอย่างเบจิต้าตัวนี้เป็นตัวที่ลด damage ใช่ไหมลด damage นี่จะเป็นอะไรที่เรียกได้ว่าไปได้ทุกที่กว่านะครับ โอเคแล้วโกจิต้าเราก็จัดซูเปอร์ไปเบิ้ลไปอีกทีนะฮะ โอเคโกจิต้าก็แทงได้สบายมากนะครับตัวนี้ถ้าเป็น normal attack โอเคครับ rotation ก็ คือการที่เราลิงก์กับบิสโกฮังก็จะได้ประมาณ3ลิงก์นะฮะสำหรับเบจิต้าตัวนี้นะครับแต่ว่าถ้าลิงก์กับคู่นี้นะครับ LR ไคโอเคนกับBlue Evolution Vegeta ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคใช้ได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นผมว่าผมจะ อาจจะ force บิสโกฮังออกไปนะครับเพราะว่าไม่มีปัญหานะฮะการที่ไม่มีบิสโกฮังใน rotation เนี่ยเพราะว่าเบจิต้าเขาเองนี่ก็แทงได้ดีพอๆกันเลยนะครับ โอเค เราก็เก็บ orb ไปให้ครบนะครับจะได้คินะ ตัวนี้พอไหมนี่ไงพออยู่ตัวนี้เก็บ rainbow orb ก็ยิ่งได้คีเยอะนะครับ ผมคิดว่าโกฮังน่าจะตายแล้วแหละนะ ดูจากสภาพ เพราะว่าเบจิต้าเราคี 100% นะฮะ ผมชอบจริงๆเลยนะไอตัวคอนเซปต์ EZA ของฉลอง 9 ปีเนี่ยคือมันเป็นอะไรที่เรียกได้ว่า คือ boost damage มากๆนะฮะ damage สูงกันทุกคนนะครับ โอเคเรามาเจอกับพิกโกโลกันบ้างนะครับ เราก็ให้คู่นี้อยู่ด้วยกัน ต่อไปนะครับเพราะว่านั่นแหละลิงก์ดีมากๆนะครับ ตรงนี้ผมเก็บคี24ได้โอเคจัดไป ก็เรียกได้ว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับที่แก้มาตัว EZA พวกนี้เมื่อก่อนเนี่ยนะครับตัว LR พวกนี้จะเป็นตัวที่ค่อนข้างหิวคีพอสมควรและมัน การที่มันจะเก็บครบเนี่ย ยากมากๆนะครับนอกจากจะเล่นทีมแบบทีมของตัวเองเลย 100% นะครับ โอเคเราก็ให้ คีออฟสีม่วงกับแกมมา 1-2 ไปนะครับ โหดูการแทงนะครับ17 ล้านนะฮะ Attack เมื่อกี้โอ้โห แล้วก็จะเป็นการคี 100% ด้วย16 ล้าน <laughs> อ่ะเบิร์น additional ไปอีกทีครับ10 ล้านโอ้โหนี่ของตัวเพื่อนด้วยนะครับอ่ะ เขา rainbow นะส่วนผมตัวผมไม่ได้ rainbow นะอ่ะมาดูรับ super attack เป็นไงกันบ้างนะครับ พิกโกโลตัวนี้ตี super attack ประมาณล้านหนึ่งครับเหลือ81โอเค คือเบจิต้าเนี่ยเรียกได้ว่ามีลด damage นะครับ pure ๆเลยก็ 50% แล้วนะครับไม่นับไอ้ที่เก็บ stack เพิ่มได้อีกนะครับผม ก็คือเอาจริงๆเนี่ยเบจิต้าตัวนี้ เฉลี่ยนะก็คือโดยรวมอ่ะส่วนใหญ่จะอยู่ที่กันอยู่ที่ 80% แล้วนะครับลด damage ที่ 80% นะครับ คิดดูนะฮะตัวละครที่ลด damage ขนาดนี้นะครับ เรียกได้ว่าเอาจริงๆเนี่ยลดเยอะกว่าบีสโกฮังนะครับแต่ว่าคือบีสโกฮังก็จะมีข้อได้เปรียบอื่นแหละเนาะ ดังนั้นผมยังมองว่า บิสโกฮังเนี่ยก็น่าจะยังเป็นอันดับ1อยู่นะฮะแต่ว่าเบจิต้าตัวเนี้ย ผมว่า มีความเป็นไปได้สูงมากนะครับที่จะเป็นอันดับ2นะในใจผมนะครับยังต้องทดลองต่อไปอีกหน่อยแหละแต่ว่าเท่าที่เล่นมาเนี่ยผมว่าเบจิต้าตัวเนี้ย โอกาสที่จะตายน้อยมากๆนะครับ ผมให้อันดับ2เนี่ยไม่เกินความเป็นจริงแน่นอนนะครับผมอ่ะ แล้วก็ rotation นี้ โกจิต้าเราแปลงร่างได้แล้วนะครับก็จัดไปเลย ก็ถือเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับที่มีตัวละครที่เราแบบรับ damage ได้เยอะๆอย่างเงี้ยที่จะทำให้เรา force เบจิต้าทิ้งไปได้ตลอดไอ้โกจิต้าเนี่ยทิ้งไปได้ตลอดนะครับเพื่อที่จะได้เปลี่ยนร่างได้เร็วๆอย่างนี้นะฮะ โอเค เบจิต้านี่ก็ใช้ Active ได้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าผมคิดว่า Active นี่อาจจะเก็บไว้ก่อนนะครับเพราะว่า Active จริงๆแล้ว Active เบจิต้าเนี่ยไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องใช้อะไรขนาดนั้นฮะ ซึ่ง เก็บไว้ก่อนก็ไม่มีปัญหา คีย์ออฟมันดันเป็นสีเดียวกันซะเยอะขนาดนี้อ่ะไม่น่ามีปัญหาอะไรครับผมว่าคิดว่า rainbow เยอะอยู่ โอเคไม่มีปัญหา คือตัวนี้นะครับ LR บูไคโอเคนกับเบจิต้าบูเนี่ยต้องจริงๆอ่ะคือเราต้อง priority ให้เขาแบบได้คีย์24เท่านั้นเลยนะครับเพราะว่า มันจะทำให้ damage แบบต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยนะฮะถ้าไม่ถึงเนี่ยเพราะมันการันตีคีย์ไงใช่ไหม โอเคโอ้โห tank damage สบายๆเลยนะครับ ผมว่าการ tank damage เขาเนี่ยระดับเดียวกับบิสโกฮังเลยนะครับเผลอๆอาจสูงกว่าด้วยนะครับ แต่ว่านั่นแหละมันก็จะมีเรื่องของ Active Skill ที่มีประโยชน์กว่าอย่างบิสโกฮังเขาก็จะมีเรื่องของแบบดึงศัตรูมาโจมตีเนาะซึ่งก็จะมีประโยชน์มากๆนะครับช่วยปกป้องเพื่อนใน turn นั้นได้เป็นอย่างดีเลย รอบนี้นะครับเราก็ activate คืนชีพของเรามาได้แล้วด้วยนะครับก็ เงื่อนไขการคืนชีพของเบจิต้าเนี่ยค่อนข้างง่ายเลยนะครับผม แค่ว่าเราเลือดต่ำกว่า 77% เนี่ยนะครับแล้วโดนโจมตีมากกว่า 5 ครั้งเนี่ยเวลาเราตายแล้วก็คือจะคืนชีพได้เลยนะครับผม แต่ว่าตรงนี้ผมว่า เราไม่มีปัญหาหรอกครับ turn นี้นะฮะ เรียกได้ว่าถ้า turn นี้เราไม่รอดก็คงจะไม่มี turn ไหนรอดแล้วนะฮะอ่ะ โอเคผมก็ให้ อ่ะเอานี้ไปให้ครบไปเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเก็บสีฟ้า อันเดียวพอไหมไม่พออ่ะอันนี้ละกัน Beast ไม่ต้องการ orb เยอะอยู่แล้วนะครับแค่สีแดงตรงนี้ก็น่าจะพอแล้วโอเคไป มาดูกันนะครับ Attack 19 ล้านนะครับแล้วก็การันตีคริ 10 ล้านเข้าไปนะครับบอสตัวไหนมันจะทนได้เนี่ยผมถามจริงเหอะ คือ EZA มาแต่ละตัวนี่คือแบบ damage เวอร์ๆทั้งนั้นเลยนะ คือถ้าเกิดคุณผู้ชมคนไหนนะครับไม่ได้เปิดได้ตัวแบบตัวหน้าแบนเนอร์4 ปีไอ้9 ปีเนี่ยผมคิดว่าไอ้4ตัวที่มีเนี่ย นะฮะแต่ถ้าเกิด แบบมีพวกตัวที่ตัวเก่าๆพวกนี้นะครับที่มันได้ EZA เนี่ยผมว่ามันระดับเดียวกับตัวหน้าตู้แบนเนอร์ทั้ง4ตัวนั่นเลยนะครับหลบได้ด้วย คือไม่ต้องซีเรียสเลยนะครับแบบว่ามันระดับเดียวกันเลยนะครับผมคิดว่าหลายคนนะที่เล่นมาขนาดนี้นะครับแบบ น่าจะมีกันแล้วนะตัวฉลอง6ปีอย่างเบจิต้ากับโกคู UI ตัวเนี้ยผมคิดว่าหลายคนน่าจะมีแล้วนะครับ ซึ่งพอมัน EZA มาก็คือถือว่าเป็น แบบ top 5 อ่ะ ได้แน่นอนนะครับ โอเคตอนนี้แกมมา12เราใช้ Active Skill ได้แล้วนะครับ โอเคเราก็ใช้ไปเลยครับไม่จำเป็นต้องเก็บไว้เนาะ
1号はあいつを引きつけて時間を稼いでくれ。 2号、お前まさか。
เอาละฮะแล้วก็ เดี๋ยวผม โอ้ย damage ติดโอ้ย โอเลนพิกโกโลนะฮะมันสามารถที่จะล็อกตัวละครเราได้ด้วยนะครับตัวนี้โดนล็อกไปแล้วนะฮะซึ่งเราก็จะ ย้ายมาลิงก์กันไม่ได้นะครับ ออฟก็ไม่ค่อยดีด้วยนะฮะก็อาจจะ รอบนี้ผมอาจจะใช้ Active Skill นะครับเดี๋ยวขอเลื่อนมาตรงนี้ก่อน เพราะว่าข้อดีของ Active Skill นะครับของตัวละครเบจิต้าเนี่ยก็คือแปลว่าเขาไม่จำเป็นจะต้องเก็บคีย์ออฟให้ครบ24นะครับเขาก็จะการันตีคีย์ได้นะฮะเป็นเงื่อนไขพิเศษนะครับผมอ่ะเราใช้เลย
赤いしきれんほどの技を食らわせてやる。これが俺の全てだ。
ต้องบอกเลยว่า OST นี้น่าจะเป็น OST โปรดที่สุดของในเกม Dokkan เลยของผมเลยก็ได้นะฮะ เพราะผมเริ่มเล่นช่วงประมาณนั้นนะครับ ช่วง 6 ปีเนาะ แล้วหลังจากที่เรากด Active Skill แล้วครับเบจิต้าเราก็จะเปลี่ยน costume นะฮะ ก็กลายเป็นไม่มีเสื้อนั่นเองนะฮะ เท่มาก อ่ะ ยังไงดี เราไม่จำเป็นต้องเก็บ orb ให้ 24 ก็ได้นะครับ เราจะเปิดช่องตรงนี้นิดนึงนะครับ เพื่อที่จะได้ ให้ rainbow orb ร่วงลงมาหน่อยนะครับ แกมมา12เนี่ยเก็บสีม่วงสีม่วงจะดีสุดก็จริงนะครับ แต่ว่าเก็บสีฟ้าก็ไม่ได้แย่นะครับ อ่ะเพื่อเราจะได้ Rainbow Orb ให้ครบสำหรับคู่นี้นะครับจำเป็นมากๆนะฮะเพื่อ damage ของเรานะครับ เป็นยังไง นี่นะครับก็จะเป็นการันตี cri นะครับถึงแม้ว่า cri orb เราจะไม่ครบ24 ก็ตามนะครับผมก็เป็นข้อดีของ Active Skill ที่เราสามารถเอามาใช้ในกรณีแบบนี้ได้นะครับผม โอเค แกมมา1อ่ะ จัดไป แกมมา1ก็จะช่วงที่เปิด Active Skill เนี่ยก็จะรับ damage ได้เยอะขึ้นนะครับเพราะว่า ถือว่าได้รับเรื่อง Damage Reduction เนี่ยเพิ่มขึ้นมาก็จะทำให้ สบายใจขึ้นหน่อยนะครับผมอ่ะโดนซูเปอร์ด้วยอ้าวหลบได้นะฮะโอ้โห สุดยอด รู้สึกว่าแกมมา 1-2 ผมจะหลบแค่ 5 นะครับตามHidden Potential ของตัวอินเนี่ยมันจะมีติดมาอยู่ที่ 5 อยู่แล้วนะครับ ปาฏิหาริย์มากแต่ถึงโดนก็ไม่น่าจะถึงตายนะครับแต่ก็น่าจะแรงพอสมควร โอเคเรามาถึง turn โกจิต้าเราใช้ซูเปอร์ได้ไม่ใช่ซูเปอร์ใช้ active ได้แล้วนะครับแต่ว่า ผมว่า turn นี้เราไม่มีความจำเป็นอะไรเลยนะฮะที่จะต้อง <laughs> เปิด active เพื่อดึงศัตรูมาตีนะครับเพราะว่าแก๊งนี้ก็ถือว่าแข็งแกร่ง มากๆอยู่แล้วนะฮะ อ่ะเบจิต้าผมโดนล็อกอีกแล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรเราให้โกคูขึ้นก่อนไปเลยนะครับมาดูว่าเขาจะ แสดงการหลบระดับเทพให้เราดูได้หรือเปล่านะฮะ เนี่ยแหละคืออาจจะเป็นข้อเสียก็ได้นะครับของตัวที่เน้นหลบอย่างเงี้ยเพราะว่า มันต้องหลบเท่านั้นนะฮะ เพราะถ้าไม่หลบเนี่ยเรื่องใหญ่พอสมควรนะครับเช่นถ้าเกิดเราพลาดโดนซูเปอร์ขึ้นมาเนี่ย นะครับ ยังไง ไม่พลาดนะฮะ เนี่ยผมดูถูก UI Goku เกินไปหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อ๋อ ยิ่งถ้าใครเล่นบิวที่เป็น มีการแบบเพิ่มหลบเข้ามาเนี่ยผมว่าตัวนี้นี่ใกล้เคียงกับคำว่าหลบ 100% มากๆแล้วนะครับทุกวันนี้นะฮะยิ่งหลังจากได้ EZA นี่คือยิ่งหลบเยอะเข้าไปใหญ่นะครับผม โอเค หลบทุกดอกนะฮะ <laughs> แต่ก็นั่นแหละฮะถ้าเราเจอบอสที่มัน cancel หลบเลยเนี่ยเราก็เรื่องใหญ่ไปอีกแบบนะครับเพราะว่า <laughs> นั่นแหละฮะอ่ะ เบจิต้าน่าจะจบได้นะครับตรงนี้หรือเปล่า อ้าวไม่ได้นะครับไม่ออก additional นะฮะ ก็เราก็ยังเหลือโกจิต้ามาเก็บกวาดนะฮะ จัดไปโกจิต้า โกจิต้านี่ก็จะออกแนวเป็นตัวละครที่เน้น damage เป็นหลักเลยนะครับ ข้อดีที่สุดของเขาเนาะ เอาละครับเราก็มาถึง phase สุดท้ายกันแล้วนะฮะ นั่นก็คือ Beast Gohan นั่นเองนะครับผม ใน rotation เนี้ย เราสามารถใช้ Active Skill ของ Gamma 1-2 ได้แล้วนะครับก็ใช้ไปเลยจะรออะไรนะฮะ
残りのエネルギー全てを込める。
เอาละครับ ผมว่า turn นี้เป็น turn ที่อันตรายใช่เล่นนะครับสำหรับแกมบ้า1เนี่ยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าบีสโกฮังเนี่ยเขาจะ super slot ไหนนะครับ จากนั้นผมว่าเราควรจะเปิด Active Skill ของบีสโกฮังไปเลยดีกว่านะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับไป
この程度か。
แล้วเมื่อเราอยู่ใต้การปกป้องของบีสโกฮังนะครับก็การันตีได้เลยว่า rotation นี้เราไม่มีทางที่จะตายได้เลยนะฮะ ก็โกงขั้นนั้นนั่นเองนะครับผมอันดับหนึ่งของเกมนะครับไม่ต้องสงสัยไม่ต้องคิดว่าเฮ้ยตัวไหนจะมาแซงตอนนี้นะครับเป็นไปไม่ได้เลยโกงมากๆนะ <laughs> อ่ะผมก็เก็บ orb ตรงนี้แล้วกันเอ๊ะเอาแค่นี้ก็พอละอ่ะ แล้วก็ เปิดตรงนี้ก็น่าจะได้อยู่โอเคจัดไปครับ บิสโกฮังนะครับควบคุมไว้หมดแล้วนะครับ turn นี้ไม่ว่าจะซูเปอร์ตรงไหนเราก็ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับผม แต่ผมคิดว่าก็คงไม่ถึงกับโดนแบบ ไม่ถึงกับโดนแบบเลข2หน่วยหรอกนะแต่ว่า ก็อาจจะโดน damage บ้างนะครับเพราะว่าบิสโกฮังตัวบอสตัวนี้ก็ถือว่าโจมตีแรงพอสมควรอยู่นะครับ เพราะว่าแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะซูเปอร์เนี่ยใน rotation หนึ่งใน turn หนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ถึง2ครั้งเลยนะครับต้นทีท้ายทีอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้อยู่อ่ะมาดูกันว่าโดนเท่าไหร่นะครับบิสโกฮัง 150,000นะครับเห็นไหมมันก็ไม่ถึงกับไม่โดนเลยนะครับเพราะว่า อย่างที่บอกไปนะครับตัวบิสโกฮังตัวนี้นะครับ โจมตีซูเปอร์อยู่ที่2.4 ล้านนะครับ2.4 ล้านเลยนะฮะ นี่เราเล่นเกมที่ Dokkan มันมาถึงจุดนี้แล้วนะครับที่บอสซูเปอร์ระดับ2ล้านนะครับ2.4 ล้าน และมีสิทธิ์ที่จะออกแบบ turn หนึ่ง ครั้ง2ครั้งได้เป็นไปได้เลยนะครับ น่ากลัวมากๆนะครับซึ่งตัวละครที่จะช่วยเราได้ดีเลยก็คืออย่างบีสโกฮังอย่างนี้นะครับหรือตัวละครอย่าง เบจิต้าเนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับที่มีเรื่องของตายเกิดเนี่ยก็จะช่วยเราได้ดีนี่ไงซูเปอร์อีกทีตรงท้ายนะครับ นี่นะครับความน่ากลัวของบิสโกฮังนะครับ โอเครอบที่2เนี่ยเหลือแค่53ละ ไม่เป็นปัญหา รอบนี้นะครับผมก็จะ Active Skill ไปเลยนะครับของเริ่มจาก UI Goku ก่อนเลยแล้วกันไป
オラは別に正義のヒーローでも何でもねえ。けんどな、仲間を傷つけるやつは許さねえぞ。
計り知れぬほどの技を食らわせてやる。これが俺の全てだ。
ก็ไม่มีความจำเป็นต้องเก็บเอาไว้แล้วนะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยผมจะให้2คนเนี้ยแยกกันนะครับ เพราะว่ามันมีความจำเป็นอย่างหนึ่งเพราะ เราอาจจะโดนซูเปอร์หน้าทีท้ายทีก็ได้นะครับ ซึ่งตัวคู่นี้อาจจะรับไม่ไหวนะครับ เอาเป็นว่าผมแยกกันอย่างนี้ดีกว่านะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับผม เราก็ นี่เป็น showcase ของเบจิต้านะครับ เราก็จะให้เบจิต้าเป็นคนแทงเลยนะฮะสล็อต1ไปเลยนะครับ โอเค ตรงนี้เราเก็บ โอเค เพียงพอนะครับสำหรับชี24นะฮะ แค่นี้ก็พอละ มาดูกันว่าเบจิต้าเราจะแทงบีสโกฮังได้ดีแค่ไหนนะครับ ซึ่งก็ อาจจะโดนซูเปอร์หรือเปล่า มาแล้วครับซูเปอร์ดูซิว่าเบจิต้าเราจะแทงได้เท่าไหร่นะฮะ โอ้โห10,000 เดียว นับว่า เหมือนไม่โดนนะจริงๆนะ10,000เนี่ย <laughs> สบายมากนะครับ ตัวนี้นะฮะ อย่างที่เห็นนะครับ ความสามารถการแทงเขาเทียบเท่าบีสโกฮังแน่นอน เทียบเท่าหรือเหนือกว่าได้แน่นอนนะครับ ขึ้นอยู่กับว่า Hidden Potential ไปทางไหนด้วยนะครับ บางทีอาจจะแบบใส่ Defense เพิ่มเนี่ย ก็เรียกได้ว่าน่าจะเทียบเคียงบีสโกฮังได้เลยนะครับ แต่ส่วนตัวผมจะเลือกบิวไปทาง Attack มากกว่านะครับ เพราะว่าเขาอึดมากมากๆอยู่แล้วนะฮะ ดังนั้นไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเพิ่ม Defense ไปมากกว่านี้นะครับ แค่นี้ก็สบายมากแล้วนะฮะ โอเค คู่นี้ จัดซูเปอร์ไปอีกทีนะครับ ขอสัก4ทีได้ไหม4ทีนี่น่าจะบีสโกฮังน่าจะเกือบตายได้เลยนะครับ3โอเคนะคู่นี้ก็ยังโดน damage อยู่นะครับ ก็ต้องระวังกันนิดนึงเนาะ เราก็จะมาเป็นที่ UI Goku นะครับ ที่เราต้องลุ้นให้เขาหลบกันนะครับ ซึ่งก็เป็นไปได้ว่าบิสโกฮังนะฮะ อาจจะซูเปอร์ปิด แต่ผมมั่นใจนะครับว่า UI Goku เราสบายมากแน่นอนนะฮะ โอกาสหลบที่สูงกว่า 70% เนี่ย ตอนนี้เท่าไหร่แล้วไม่แน่ใจนะครับ น่าจะ 77% ได้แล้วมั้ง แล้วมันก็มีค่อยๆเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ตาม stack นะ สวยงามครับหลบไป หลบอีก แล้วก็มาซูเปอร์แล้วเรายังไงเรียบร้อยครับสบายมากนะครับ เห็นได้ว่า EZA 2 ตัวนี้นะครับของตัวฉลอง 6 ปีทั้งคู่เนี่ยคือ อยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกับตัว 9 ปีมากๆเลยนะครับอ่ะตอนนี้เราใช้ซูเปอร์ของโกจิต้าได้นะครับเพื่อความปลอดภัยของเราเราก็ควรใช้ไปก่อนนะครับผม จริงๆอ่ะไม่จำเป็นก็ได้นะครับเพราะ turn เนี้ย ตัวไหนจะตายนะครับลองดูบีสโกฮังเหรอไม่มีความเป็นไปได้เบจิต้าอย่างนั้นเหรอไม่มีทางนะฮะตัวที่ <laughs> ผมคิดว่าถ้าจะตายมากที่สุดก็มีโกจิต้าเนี่ยแหละแต่ว่าถ้าโกจิต้าเราเปิด active ก็แปลว่าเราจะ หลบ 100% นั่นเองนะครับ
俺にどこまでついてこれるかな。
โดนเข้าไป10 ล้านนะฮะ ผมว่าก็เราก็คงจะจบกันแล้วล่ะฮะอ่ะเราเอาเบจิต้าเราขึ้นไปเลยนะครับนี่เป็นวิดีโอของเขานะฮะ อาจจะดูนะครับทีมที่มันมีบีสโกฮังเนี่ยก็คือเหมือนเล่น cheat code นั่นเองนะฮะทุกวันนี้ เกมมันง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับหลังจากที่บีสโกฮังออกมาเนี่ย เป็นตัวละครที่โกงมากๆจริงๆนะครับผม เราได้ Dokkan โหมดแล้วด้วยนะครับก็ น่าจะจบกันแล้วล่ะฮะ เรียบร้อยนะฮะก็จะไม่มีใครโจมตีโดนแล้วนะฮะถ้าบอสไม่ cancel dodge เรียบร้อย มาจบกันเลยดีกว่านะฮะDokkan โหมดเลย เยี่ยมนะฮะรอบนี้ไม่เร็วเท่าไหร่ <laughs> มาดู damage กันนะอันนี้อย่าหลงอย่าเข้าใจผิดนะฮะนี่มันคือ Dokkan โหมดนะฮะ damage มันจะเวอร์หน่อยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับผม19 ล้านเข้าไปนะครับ งดงามจริงๆนะฮะเบจิต้า ตัวนี้นะครับจัดว่าพึ่งพาได้ระดับบีสโกฮังกันเลยทีเดียวนะครับผม ก็เราก็รับ W กันไปนะครับผมกับด่านบีสโกฮังนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าก็เป็นด่านที่ยากอันดับต้นๆของ ช่วงฉลอง9ปีเหมือนกันนะครับโดยที่ผมบอกว่ามันก็ยังมีอะไรที่ สูสีสูสีอยู่นะแบบด่านทรังนี่ก็ยากเหมือนกันนะครับแต่ว่าด่านนี้ก็จัดว่ายากมากๆแล้วนะครับผมไอ ตัวละครที่มันซูเปอร์หน้าทีท้ายทีด้วย damage 2.4 ล้านเนี่ยนะฮะ ถ้าไม่ใช่ตัวระดับนี้ก็คงจะเรียกได้ว่ารอดได้ยากอยู่นะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่รับชมด้วยนะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับหรือว่าถ้ามีคำถามอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาถามได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ